เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงาน การดำเนินงานสุขภาพภาคประชาชน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการทุกสำนัก กอง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และอาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง จำนวน สองร้อยสามสิบ คน เข้าร่วมฝึกอบรม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายสุขภาพ ให้มีความรู้ความเข้าใจ เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานสุขภาพภาคประชาชน เพื่อส่งเสริมบทบาทภาวะผู้นำด้านสุขภาพ และเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่อาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายสุขภาพ ที่เสียสละในการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม โดยภายหลังจากการฝึกอบรม จะเดินทางไปทัศนศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด